ครับผม ดอกน้ำงามเลยครับนี่ครับ ปาดดอกนี้ครับผม โอ้ยมีแต่งามครับผม มาแล้วครับพี่น้องมานี่ พี่ดอกนึงครับ ปาดครับ สี่ดอกงามครับหมูนึงครับผม อุ้ย สามดอกงามเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์สุขทุกคนครับ วันนี้ก็มาพอกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่
ในเสาร์วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
ครับผม วันนี้เฮาไม้วันนี้เฮากับสบายพี่พาน้อง เขาป้าบนน้องแปลกเขาน้องตายเนาะ
แม่นจ้ามาไม้เก่าเมื่อวานจ้า
ครับสมัยเก่าเบิงตำบลหันคาอำเภอเมืองศรีจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ กับไปรุ่นไปชมกับน้องตายกับบ่าวจอยครับว่ามื้อนี้สิได้สิมานส่ำไหนครับ คนกันหลายแห่งเนาะน้องตายเนาะขี่รถสวนเสียนเสียนเนี่ย
แม่ แม่นจ้า
ครับผมไปรุ่นไปชมกันเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยจ้า
ครับ โอ้ ดอกรุดเลยน้องหนอใต้เนาะ
แม่งกินบ่อยเอ้ามีสองตอน
เอ้า มีดอกหน่อยนะเพื่อนน้องหนอใต้ เออโอ้
หมดไอ้ฟ้าฟ้าอยู่ตีนไอ้นะ
โอ้เออเออโอ้
พี่พี่พี่
หมดเดียว
สี่ดอกน่ายเนาะ
เงี้ยสีดอกมากครับโอ้ได้ได้พอของแท้แล้ว
เอา
ปาด
เบาจอยพออีกแล้วจ้า
ดอกไงเลยครับผม อุ้ยไงมากครับ ว้าว เปิดแดงขนขาไล่งามๆครับ เห็ดต้นเขาอีร้องนึงครับผม พออีกแล้วครับดอกงามๆครับผม ดอกงามเป็นครับ พออีกแล้วครับ
สามดอกหน่อยเนาะ
สามดอก
นี่ดอกนึงอ่ะ
ห้าดอกแง่ครับ อุ้ยดอกง่ายๆขนาดครับ ว้าวพออีกแล้วครับ ดอกนี้งามๆครับ
อุ้ย
ซ้ายดอกนี้ครับ
หมดบ่ฟ้าเอาไอ้ นี่ดอกนี้ก่อน นี่ดอกบานเพิ่น
มีดอกบานมันเนาะ
สองสี่ดอกเนาะ
เอ้า โอ้เป็นพวงเลยครับ
กำลังสีบานหน่อยเนาะ
แม่ อุ้ยคือดอกงามเป็นน้องใต้ดอกนี่
ปาดดอกนี้งามหน่อยเนาะ
แม่น พอยแล้วครับ
เอ็ดดอกสองดอกวะ
สองดอกของใต้ โอ้ยแล้วครับ สองดอกของใต้
อุ้ยสองดอกน้อยเนาะ
อาด
อุ้ย
หมู่เดียวกันน้องใต้ สองดอกงามๆเลยครับ
อยู่พี่ไอ้นี่นี่นี่
อยู่ห้องเดียวกันน้องใต้
แม่นจ้ะ
มีอีก
ได้ละเปิดให้นะ
นี่สองดอกน้องใต้
อุ้ย
เอ๊ะไปนี่แล้วครับผม
อุ้ยดอกไกลๆกันบ่เห็น
แม่นเดียว เอา
โอ้ยอีกดอกนึง
น้องใต้เอามาพี่ อีกดอกนึงงามครับ ครับลงไปอลังการเฮ็ดเพิ่งเขาดอกนี่
ใส่ละอีกดอกนึงอ่ะ นี่อีกดอกนึง อุ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ ดอกใหญ่หมกขนาดนั้นไปเนาะ
แม่นจ้ะพี่จ้าดอกนึง ว้าดดอกนี้แห้งใหญ่แห้ง
อุ้ย
อุ้ยสุดยอด
ถ่ายรูปครับ นี่อีกดอกนึงครับ เก็บกันเลยครับ เก็บเพิ่งขาลายครับผม โอ้ตัวนี้เป็นเงาเลยครับผม พี่น้อง โอ้เห็ดเผิ่งแดงงามๆเลยครับ เก็บดอกนี้ก่อนเลยครับ สามดอกเลยครับ
แย่ อุ้ย
ก็ถ่าย
จะดอกนี่อุ้ยพี่ไอ้อีกดอกนึงนะ
ตอนนี้เป็น
อีกดอกนึงอีกดอกนึง
ดอกหนึ่งสองสามดอก
อุ้ย
สามดอกวะก็เห็น
อืม
เพิ่นจะบานเนี่ยแหละครับผมเต็มกำเลยครับ ครับ นี่ครับสองดอกโฮมเดียวกันครับผม ตัวนี้จะเป็นดอกหน่อยดอกนมมันครับผม เห็ดเผิ่งแดงครับ ปาดดอกนี้งามครับพี่น้อง นี่ครับดอกนึงครับ งามๆครับเห็ดผึ้งเขาครับ นี่ครับดอกนึงครับ นี่เลยครับอีกดอกนึงครับผม โอ้เป็นหมูเลยครับพี่น้อง อีกสามดอกครับ พี่น้องครับ นี่ครับอีกครับ โอ้ตัวนี้ขามันไปเบิดแล้วครับ นี่ครับผม
สองดอก
นี่ครับ ครับผมนี่ครับ ปาดดอกงามๆครับผม ครับผม ดอกงามๆเลยครับนี่ครับ ปาดดอกนี้ครับผม ครับอีกดอกนึงครับผม ผม สามดอกงามเลยครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับดอกนึงครับหมูนึงครับผม อุ้ย สามดอกงามๆเลยครับ อ่าสามดอกงามๆเลยครับ ดอกรุ่นนี้ไม่ได้ใหญ่ครับผม มีดอกนึงครับผม อีกดอกนึงครับ ดอกนี้งามๆครับพี่น้อง ครับผม โอ้ยนี่ครับดอกงามๆครับผม อีกดอกนึงครับผม นี่ครับดอกนึงครับ ดอกนี้งามๆเลยครับ แต่ว่าเห็ดมันนี่จะค่อนข้างออกจากบ้าน นี่ครับดอกนึงครับ โอ้อันนี้ครับแม่นเคลื่อนครับ ครับดอกนึงครับผม ดอกนี้งามนี่ครับผม อ่าดอกนวลครับ อีกดอกนึงครับ อีกดอกนึงครับ สองดอกครับผม โอ้ดอกงามครับ ร่างการดอกนี้ครับงาม ครับผม โอ้ยมีแต่งามครับผม มาแล้วครับพี่น้องมานี่ พี่ดอกนึงครับ ปาดครับ สี่ดอกมากครับ นี่ครับผมดอกนึงครับ อ้วนๆครับผมเฮ้ย ดอกงามๆครับ ไกลเลยครับสองดอกนี่ลมครับ
โอ้ยเหยียบมันที
โอ้เหยียบครับดอกขาดเลยครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับ อืม สองดอกครับโอ้ยพี่น้องเพิ่นก็มาหลายแล้วครับ เอิ่นเสียงกันได้เลยครับ
พี่น้องก็หลายหลายเนาะ
นี่ครับ สองดอกงามๆครับผม มาครับพออีกแล้วครับผม ดอกงามๆครับผม นี่ครับ ครับดอกหนึ่งโอ้ยขาขาเลยครับ อีกดอกหนึ่งให้พี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ตรงไหนบ้างครับผม นี่ครับดอกหนึ่งครับ
นี่จ้ะ ดอกนึงเลย งาม
โอ้ยนี่ครับงามๆครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ปาดดอกงามครับ ครับผมเห็ดแดงหนาครับผม ดอกงามๆครับ เห็ดแดงหนาครับอีกดอกหนึ่งครับผม ปาดดอกนี้ดอกงามไหมครับดอกนี้ครับ ครับผมเห็ดผึ้งแดงข้ามดอกงามๆครับดอกนี้ครับ ปาดติโทครับ ครับเห็ดผึ้งแดงข้ามครับ กุ้ยดอกนี้งามครับสมบูรณ์ครับ ขาตันครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับผม
ย่างไก่
ครับดอกนี้มันจะบานนะครับ แต่ว่าก็งามนะครับพี่น้อง เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับผม นี่ครับ ปลาดอกนี้งามไหมครับผม
แย่งที่ก็จะนะโคมีก็ได้
เห็ดผึ้งเขาร้องงามครับผม
นี่หน่ใจมานี่ โอ้โหให้ถึงเขา
ครับดอกนี้ครับ พี่น้อง สุดยอดเลยครับ ปื๊ดครับพี่น้อง ต่องามไหมครับ ครับขาไหลอีกดอกนึงครับผม ครับผมดอกงามๆครับ
ที่ไอ้ดอก
ครับอีกดอกนึงครับ อีกหนึ่งดอกครับผม ครับพออีกแล้วครับผม ดอกงามๆครับผม นี่ครับ โอ้ยอยู่พี่ก็มีครับพี่น้อง ครับดอกหนึ่งโอ้ยขาขาเลยครับ อีกดอกหนึ่งง่ายพี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ตรงไหนบ้างครับผม พี่ครับที่ไหนพี่ครับอีกดอกหนึ่งครับผม
ไอ้ดอกนี้ได้ ที่ได้ผม
นี่ครับดอกหนึ่งครับ โอ้ยนี่ครับงามๆครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ปาดดอกงามครับ ผึ่งแดงครับผม ผึ่งแดงข้ามครับ ปาดจิโถ ดอกงามขนาดครับผม ครับอีกดอกนึงครับงามๆครับผม นี่ครับ บ่อช่อยเกือบเหยียบครับพี่น้อง ปาดครับพี่น้อง ดอกนี้ บักใหญ่เลยครับ สองดอกครับผม เพิ่นจะบานแล้วครับ
จ้าเฮาก็ไปสรุปเห็ดกับบ่าวจอยกันเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้เฮา สิมันหลายซ้ำได้จ้า
ครับผมมามือกันเลยครับนี่ครับ
ปาดมื้อนี้ได้เต็มตาเลยจ้า
หมันเต็มตาครับผม นี่มันก็หมู่บ้านเนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้ามื้อนี้ส่วนมากได้เฮ็ดผึ้งขาวเนาะจ้าเนาะ
แม่นให้เป็นเขา
แล้วก็เฮ็ดผึ้งแดงข้ามจ้า
ครับ ครับผม ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาบุตรทุกคนครับที่เขามาให้การรับชมครับผม นะครับเขามา กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้า
ครับผม
ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม บ่าวจอยก็ขอฝากนี้ด้วยครับเลาะป่า channel แฟนเพจฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจอยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวจอยขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยดอกใหญ่ๆด้วยจ้า
ครับผม